อุ้ย ตอนนี้หลงทางอีกแล้วครับทุกคน โอ้ตอนนี้บ้านเราสวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับ โอ้โห ไปไงครับโอ้ตกใจหมดเลยฮะทุกคน นี่ครับมาตามมาแล้วเฮ้ย โอ้ นี่ฮะ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับ PaGazzy นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกม SCP 3008 กันนะฮะ ซึ่งนี่ครับเป็นที่อยู่ของ เจ้าพวกนี้แหละฮะ ก็คือพนักงานสุดโหดนะฮะ SCP 3008 นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะฮะ เราก็จะพอมีเวลาครับ ในการที่จะ เก็บเสบียงครับทุกคน โอ้อันนี้เพิ่งมาเคยเล่นครั้งแรกเลยนะฮะ แล้วเรามาลองดูกันครับว่า เราจะสามารถอยู่รอดในอีเกียแห่งนี้ได้สักกี่วันกันนะครับทุกคน ไปครับ พวกเรามือใหม่เลยนะฮะ ซึ่งเกมนี้แน่นอนครับว่าเด็กๆไม่ยอมมาเล่นกับ PaGazzy เลยนะฮะ เพราะมันน่ากลัวเกินไปครับทุกคน นี่ฮะ เรามือใหม่ครับ วันแรก ขอสร้าง เล็กๆก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ยังไม่คล่องครับในการสร้าง ชุบ นี่ครับ เอาทีวีมาเป็นหลังคาเลยนะฮะ ปึ๊บ อยู่ครับ โอ้ยังหมุนไม่คล่องเลยนะฮะทุกคน เรียกได้ว่ามือใหม่สุดๆครับ ปึ๊บ จะรอดไหมครับเนี่ย เอาละ มีพนักงานอีเกียอยู่ใกล้ๆเราเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เขายังไม่อาละวาดนะฮะ เข้าไปทักทายเขาหน่อยดีกว่าครับ ว่าไงเจ้า SCP 3008 เดี๋ยวคืนนี้เจอกันแน่นอนครับ เดี๋ยวขอเช็คสต็อกก่อนนะฮะ โอ้ตอนนี้มีน้ำดื่ม2ขวดนะฮะ แล้วก็เลมอนนะฮะ เฮ้ย คิดว่าเราควรต้อง ไปหาเสบียงก่อนดีไหมครับ โอ้โห พนักงานเดินกัน เกลื่อนกาดเลยทีเดียวนะครับเนี่ย อีกปัญหาหนึ่งของเราก็คือต้องจำนะฮะว่าที่พักเราอยู่ตรงไหนนะฮะ ที่พักเราอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเดิน ไปทางเดียวดีกว่านะฮะเพราะว่าจะได้ง่ายนะฮะในการจดจำเส้นทางนะครับ ตรงนี้น่าจะสามารถเอามาสร้างบ้านได้นะฮะ อุ๊ มืดแล้วครับทุกคน แย่แล้วครับเจอเจ้า SCP ตัวแรกแล้ว ตอนนี้หลงทางอีกแล้วครับทุกคน นี่ครับมันตามมาแล้วเฮ้ยโอ้ โอ้ นี่ฮะ วิเราสามารถผลักมันไปได้ครับ โอ้แย่แล้วครับแค่คืนแรกก็เหนื่อยแล้วนะฮะ โอ้ ฮึบ โอ้โห คืนแรกครับ ตายอย่างง่ายดายเลยฮะ ตอนนี้เราเริ่มต้นขึ้นมาด้วย กลางคืนเลยนะฮะ ต้องรีบหาทางเอาตัวรอดโดยด่วนเลยนะฮะ อุ้ยเราต้องอยู่ตรงนี้กันทั้งคืนแน่ๆเลยฮะ เริ่มต้นมาไม่ดีเลยครับทุกคน โอ้โห ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดนะฮะ น่ากลัวเหลือเกินครับพนักงานอิเกียฮะ โอ้แล้วก็ห้างอิเกียยามค่ำคืนฮะ ดูครับ มาแล้วฮะอุ้ย และเป็นการเล่นครั้งแรกของเราด้วยนะครับมาดูกันครับว่าเราจะสามารถอยู่รอดในห้างอิเกียได้สักกี่วันนะครับทุกคน ดูฮะ เมื่อไหร่จะเช้าครับเนี่ย อ๋อเช้าแล้วครับทุกคน เอาละคิดว่าเราต้องหาทำเลในการสร้างที่พักแล้วครับ โอ้ตรงนี้มีเตียงอยู่ครับ ปึ๊บ เอ๊ะ โอ้ตรงนี้น่าจะพอเป็นไปได้ครับเราสร้างกันแบบง่ายๆก่อนนะฮะเพราะเราต้องรีบไปหาเสบียงกันนะฮะ โอ้ยไม่ตรงเลยครับทุกคน ต้องทำเวลานิดนึงฮะวางไปก่อนนะฮะโอ้ตรงนี้เป็นกระจก ตรงนั้นเป็นกระจกเราต้องการประตูครับทุกคน อันนี้ดีกว่าครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ฮะ ไม่เน้นสวยงามครับเน้นอยู่รอดนะฮะทุกคน ปึ๊บ เอาโคมไฟมาด้วยฮะ เพื่อให้แสงสว่างนะฮะเพราะว่าตอนกลางคืนนี่ เราอาจจะหาทางกลับไม่ได้นะฮะสำคัญมากนะฮะ นี่แหละครับทุกคน โอ้ คืนที่2ของเรานะฮะ หวังว่าที่พักของเราจะแน่นหนานะฮะ ตรงนี้เป็นกระจกนะฮะ เอาไว้มองเหล่าพนักงานยามค่ำคืนฮะ น่ากลัวจริงฮะ เอาละฮะ คืนที่2ครับ ผ่านไปนะฮะ นี่ครับ จากบ้านหลังน้อยของเรานะครับ ตอนนี้ Energy เราเหลือแค่ 38 นะฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องหาเสบียงแล้วล่ะครับ เราจะลองเดินตรงไปทางนี้นะฮะ นี่ครับ เราเจอ ชุด ปฐมพยาบาลครับ โชคดีมากครับทุกคน เจออาหารด้วยนะครับ เป็นพิซซ่าฮะ แล้วก็เจอน้ำครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะวางอาหารไว้ตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะไปหยิบชุดใหม่มาครับทุกคน นี่เราเล่นกันแบบลองเทอมเลยนะฮะ เล่นกันแบบระยะยาวเลยนะฮะ แล้วก็เราอาจจะต้อง นี่ครับ ขยับขยายนะฮะ บ้านของเรานะครับทุกคน ตรงนี้มีเตียงอยู่ครับ เราจะค่อยๆสร้างให้ใหญ่ขึ้นแล้วกันนะฮะ เราอาจจะต้องใช้เวลา หลายคืนเลยแล้วกันนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องอยู่รอดให้ได้ครับทุกคน อุ้ย เจอ SCP นี่ครับ อุ้ย โอ้ย มืดแล้วครับทุกคน น่ากลัวมากฮะ เราก็ยังอยู่ ที่ ห้องเล็กๆห้องนี้เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งแผนของเราก็คือเราจะขยายบ้านของเราฮะในช่วงเช้านะครับทุกคนมาดูกันครับว่าเราจะสามารถอยู่รอด ในห้างอิเกียสุดโหดแห่งนี้ได้หรือเปล่านะครับอุ้ยเราแทบไม่มีอาหารเหลือแล้วนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำในวันเช้ารุ่งขึ้นก็คือต้องหาอาหารนะครับ ตอนนี้อาหารเราไม่เหลือแล้วนะฮะ อุ้ย เอาละครับทุกคน ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งคืนครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะ ไปหาอาหารกันครับ นี่ครับ โชคดีมากฮะ มีอาหารอยู่ตรงนี้ครับไม่ไกลเลยฮะ เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปครับ อันนี้คืออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า หยิบไปก่อนครับทุกคน ชั่วโมงนี้ฮะ เต็มนะครับ อุ้ย ดูพนักงานคนนี้ดิ โอ้ยถ้าตอนกลางคืนนี้ต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลยฮะ ถอยไปครับ เจ้ายักษ์ นี่ครับ สิ่งที่เราจะทำคือเราจะ เอาอาหารครับ มา drop ทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะ ชึบ ชึบ เราจะกินพิซซ่าไป1ชิ้นครับ อุ้ย เรียก energy ได้นิดเดียวเองครับทุกคน ปึ๊บ อ่ะ 95 ครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะขยายที่พักของเรานะฮะ เราจะสร้างแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับ อุ้ย โผล่มาซะน่ากลัวเลยฮะ ตกใจหมดเลยครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นกลางคืนนี่ก็จะน่ากลัวขึ้นอีก10เท่าเลยนะฮะ ผนังด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ก็ ดูดีฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือหลังคานะครับทุกคน ถ้าเลี่ยงได้เราก็จะไม่เดินออกจากตรงนี้ไกลนะครับ เพราะว่า ปัญหา ใหญ่เลยครับสำหรับเกมนี้ก็คือหลงทางครับเพราะดูฮะ แต่ละทางแยกเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยครับทุกคน ที่ตายๆกันนี้เพราะว่ากลับบ้านไม่ถูกนะครับ อุ๊ยทีวีนี่ครับคือสิ่งที่ต้องการ ปึ๊บเราจะเริ่มสร้างราคาจากตรงนี้เลยดีไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ อุ๊ยอันนี้ใช้ได้ไหมเอ่ย อันนี้ใช้ไม่ได้ครับน่าเสียดายมาก ตรงนี้ขอหยิบโคมไฟไปด้วยครับ ปึ๊บ โคมไฟสำคัญมากเลยนะฮะ เพราะจะทำให้เรากลับบ้านได้ถูกนะครับ จะวางโคมไฟไว้ ให้ทั่วๆเลยนะฮะ ปึ๊บนี่ฮะ โคมไฟสำหรับบอกทางนะฮะ อุ๊ย น่ากลัวน่ากลัวมากเลยฮะ ยิ่งเล่นคนเดียวนี่ยิ่งน่ากลัวสุดๆไปเลยนะฮะทุกคน นี่ครับ นี่เป็นคืนที่4ของเราแล้วนะฮะ เราตุนยาไว้เต็มเลยนะฮะแต่รู้สึกว่า อาหารก็น่าจะเป็นปัญหาหลักของเราเหมือนกันนะฮะเพราะว่า เรามีอาหารน้อยเหลือเกินนะ ตอนนี้ Energy เรามีอยู่89นะครับ ส่วนเลือดเรายังเต็ม100อยู่นะฮะ อุ๊ย นั่นอะไรฮะ ตอนนี้แนวคิดของเราคือจะขยายบ้านด้านนอกออกไปนะครับ แล้วก็จะสร้างห้องลับไว้ด้านในนะฮะ ใครเป็นคนคิดคอนเซปต์เกมนี้ฮะ มันแบบน่ากลัวจริงๆครับทุกคน โห และยิ่งเล่นคนเดียวนี่คือ ยิ่งวังเวงและน่ากลัวขึ้นไปอีกนะฮะ มาเล่นเกมนี้นี่คือ ไม่อยากไปเดินอีเกียตอนกลางคืนแล้วนะฮะ โอ้โห น่ากลัวจริงๆฮะ เอาละครับ คืนที่ 4 ของเราครับ ผ่านพ้นไปฮะ สิ่งที่เราต้องทำคือ อยากจะหาอาหารเพิ่มนะครับ นี่ครับ ปุ๊บ โอ้ ตรงนี้มีอาหารมาเติมด้วยนะครับเนี่ย เยี่ยมเลยฮะ โอ้ เต็มเลยครับทุกคน อันนี้ดีมากๆเลยฮะ เดี๋ยวเราเอาพิซซ่าไปอีกสักหนึ่งชิ้นครับ ปึ๊บ เอาละฮะ กลับไปทำงานได้ครับทุกคน เราจะเริ่มทำ หลังคากันนะครับ ชึบ เอาละ หวังว่าจะได้ผลนะครับ นี่ครับ เราเจอสิ่งนี้ฮะ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ปึ๊บ ชึบ เราไม่เน้นสวยงามนะครับ เราเน้นอยู่รอดครับทุกคน กับการเล่นครั้งแรกนะฮะ เอามาหมดแล้วครับ ชั่วโมงนี้ มันจะพังลงมาไหมครับ <laughs> มันจะพังลงมาไหมครับทุกคน มืดพอดีครับทุกคน ปึ๊บ โอ้ ตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะครับ ตอนที่มืดเนี่ย เราสร้างบ้านด้านนอกเกือบเสร็จแล้วนะฮะ นี่เป็นคืนที่ 60 ของเกมนะครับ และเป็นคืนที่ 5 ของเรานะฮะ เราลืมนะครับที่จะเปลี่ยน ผนังด้านนี้ครับ จากกระจกเป็นอย่างอื่นนะครับ หวังว่ากระจกนี้จะสามารถกันพนักงานอีเกียได้นะครับ นี่คือคลังเสบียงของเรานะครับ โอ้ มีคนเข้ามาครับ และดูจากแชทนี่ก็มีคนถูกฆ่าเรื่อยๆเลยนะฮะ เราต้องวางแผนสำหรับวันต่อไปครับ พรุ่งนี้เราจะไม่หาอาหารแล้วนะฮะ เพราะว่าอาหารเรามีมากพอแล้วนะครับ พรุ่งนี้เราจะสร้างบ้านด้านนอกให้เสร็จนะครับทุกคน โอ้เอาละครับ Foggy Day ครับ วันนี้เป็นวันที่มีหมอกนะครับ ที่จริงแล้วเราไม่ควรออกไปด้านนอกเลยนะครับเนี่ย บ้านเรา ใกล้เสร็จแล้วครับ มีรูตรงนี้อีกนิดเดียวเองฮะทุกคน ไปครับ ชึบ สำเร็จแล้วฮะ บ้านของเราครับ อุ้ยพนักงานอิเกียครับ ไม่ไว้ใจฮะ ปิดบ้านก่อนครับ ปึ๊บ มีคนอยู่ด้านนอกนะฮะ อุ้ย มาเปิดบ้านเราเฉยเลยครับ เอาเร็วปิดบ้าน นี่ครับ มีผู้เล่น เข้ามาในบ้านเราเฉยเลยนะฮะ นี่ครับ เราจะแบ่งปันอาหารให้กับเขานะครับ เป็นเพื่อนที่ร่วมชะตากรรมนะครับ นี่ครับ เราจะเข้ามาหลบในหลุมหลบภัยของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เพื่อนเรามาหลบด้วยนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราออกไปแล้วนะครับ อ๋อ เขาเข้าไปเอาหลอดไฟมาครับทุกคน อ๋อ นี่ครับ นี่เพื่อนเขาสอนเรานะฮะ ก็คือเราสามารถสอดตัวเข้ามาได้ครับ ต้องหันหน้าด้านนี้นะฮะทุกคน นี่ฮะ นี่ครับทุกคน ถ้าเป็นช่องแบบนี้นะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปตรงๆเนี่ย เราจะเข้าไม่ได้ครับ เราต้องหันหน้ามาด้านนี้นะฮะทุกคน แล้วเราก็ เลื่อนตัวเข้าไปแบบนี้ฮะ โอ้ นี่ครับ เพื่อนเราครับมาสอนนะฮะ นี่ครับ อ๋อ นี่เพื่อนเรามาช่วย เอาไฟมาใส่นะฮะทุกคน โอ้เยี่ยมเลยครับ เพราะตอนนี้เราเล่นครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะฮะตอนนี้เราโชคดีครับ เจอเพื่อนแล้วเพื่อนเราก็สอนนะฮะ ตอนนี้บ้านดูสวยงามขึ้นเลยนะฮะ นี่ครับ คือน้ำใจของเกมนะครับ เพราะว่าเราช่วยเพื่อนคนนี้นะฮะ แล้วก็ให้อาหารแล้วก็ที่พักเขานะฮะ ตอนนี้เขาก็จะมาสอนเรานะฮะ ในการเล่นเกมนะครับทุกคน เอาละครับ ตอนนี้เช้าแล้วครับทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวเราลองดูครับว่าเพื่อนเราจะช่วยทำให้บ้านนี้เป็นยังไงครับ นี่ฮะ เป็นห้องเหรอฮะ ชึบ ปึ๊บ โอ้โห เพื่อนเรามาช่วยตกแต่งบ้านนะฮะ โอ้โห ตอนนี้บ้านเราสวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ นี่ครับ นี่คือบ้านของเรานะครับ โอ้โห นี่ครับ มีห้องดูหนังด้วยนะฮะ ว้าว อุ้ยพนักงานอิเกียอย่างนี้ฮะ รีบกลับบ้านดีกว่าครับ นี่ครับมืดพอดีครับ ชึบ นี่น่าจะเป็นคืนที่8ของเราแล้วนะฮะ ตอนนี้เราไม่ได้นับแล้วนะฮะเพราะว่าบ้านเราเริ่มดูแข็งแรงแล้วนะฮะ ดูน่าจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ใน อิเกียนี่ได้แบบยาวๆแล้วนะครับทุกคน โอ้ตอนนี้บ้านเราน่าอยู่มากเลยนะฮะ นี่จากเกม สยองขวัญ SCP นะฮะตอนนี้กลายเป็นเกมสร้างบ้านน่าอยู่แล้วนะครับทุกคน นี่ฮะดูครับเพื่อนเราฮะ มาสร้างที่เก็บของไว้ให้นะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้บ้านเราน่าอยู่มากเลยครับทุกคน นี่ครับ เช้าแล้วครับ อ๋อบ้านของเพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านเขาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองฮะอ๋อนี่คือเพื่อนบ้านของเรานะครับ โอ้นี่ฮะนี่เขาตกแต่งบ้านไว้อย่างชิลเลยนะฮะ ตอนนี้เรากลับบ้านไม่ทันนะครับเรามาพักที่บ้านเพื่อนนะครับ วันนี้ น่าจะเป็นคืนที่9ของเราแล้วนะฮะ โอ้โห ตรงนี้เพื่อนเราสะสมอาหารไว้เต็มเลยนะฮะ นี่ครับวันนี้เรามาเล่นครั้งแรกนะฮะโชคดีจริงๆครับเจอเพื่อนนะครับ <laughs> และเพื่อนเราก็ช่วย สอนเทคนิคเล่นเกมนะฮะแล้วก็นี่ฮะนี่คือบ้านของเพื่อนเรานะฮะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะครับทุกคน สว่างแล้วครับ นะครับตอนนี้เพื่อนเราก็ เลิกเล่นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองอยู่กันอีกสักหนึ่งคืนนะครับเพื่อให้ครบ10วันนะครับตามที่เราตั้งใจไว้นะฮะ นี่ครับจะพามาดู บ้านของเรานะฮะ นี่ฮะ มาดู ภายในกันอีกสักรอบครับ นี่ครับ นี่จะเป็นคืนสุดท้ายของเรา แล้วนะครับสำหรับวันนี้ นี่ครับคืนสุดท้ายของเราฮะมี อุ้ย นี่ครับ โอ้โห พนักงานอิเกียฮะตัวเริ่มเลยฮะ วิ่งไปดูแล้วฮะ โอ้ อุ้ยวิ่งไล่เพื่อนเราอุ้ย โอ้ตกใจหมดเลยฮะทุกคน อุ้ยพนักงานอิเกียฮะตัวเบ้อเลย เขาจะทำลายกระจกเข้ามาได้ไหมฮะ เราเข้ามาแอบในห้องนี้กันดีกว่าครับทุกคนโอ้โหนี่มีความตื่นเต้นในคืนสุดท้ายของเรานะฮะโอ้โหมาซะตกใจเลยฮะทุกคน มาโผล่ตรงกระจกเฉยเลยนะฮะโอ้ยเช้าพอดีฮะทุกคน เอาละครับ นี่ก็เป็นคืนที่10ของเรานะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเรานะครับในเกม SCP 3008 นะฮะ ในที่สุดเราก็เป็นผู้เหลือรอดนะครับในอิเกียแห่งนี้นะครับส่วนในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ในวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ